ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> หมอกเต็มเลยเนาะ หมอกเต็มภูเลย งามๆครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ พอกับช่องเต้าบนคนบันแขมคือเก้าครับพี่น้อง เปิดคลิปอยู่ในรถนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสองคศสองพันยี่สิบห้านะครับพี่น้องมื้อนี้เศร้าๆนะครับบ่เช้าดอกแปดโมงแล้วนะครับพี่น้อง พอดี ส่งพ่อกับแม่เพิ่นไว้ร้านเสริมสวยเนาะแม่เพิ่นสิไปเอียงเกาะย้อมผมแล้วก็ตัดผมนั่นแหละครับพี่น้องอยู่อยู่ร้านเสริมสวยไปส่งเพิ่นไว้เนาะ ผมสิมาเอาผ้าซิ่นนะครับ ที่สั่งตัดไว้เนาะครับ แม่แม่เพิ่นสั่งไว้ชุดหนึ่งนะครับซิ่นกับผ้าผ้าเบี่ยงเอาไปแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นใจดีนะครับ แม่เพิ่นใจดีก็สั่งตัดให้แม่ผมนะครับ เมื่อฝากอีแม่อยู่บ้านเนาะอีกตรงหนึ่งนะครับ อีกอีกตรงหนึ่งกับพร้อมผ้าผ้าเบี่ยงอ่ะพี่น้องงามๆสีที่อีแม่เราเลือกไว้ให้เนาะแล้วก็ตัดพร้อมกันนะครับ ตัดซิ่นซิ่นอ่าซิ่นมีลาวนะครับ พี่น้องซิ่นมีลาวแบบลาวๆเนาะแม่คือสิมักอยู่ดอกครับ แม่ผมคือสิมักอยู่ดอก พอดีสั่งตัดเขาตัดไว้ตรงละแสนนะครับ ก็คือผืนละแสนก็คือประมาณร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดบาทเนาะผืนหนึ่งสั่งตัดนะครับ แต่ว่าซื้อน่ะผืนละพันพันกว่าบาทนะครับหกแสนอ่าพันหนึ่งพอดีครับผืนละพันพร้อมผ้าเบี่ยงนะครับ งามอยู่ครับพี่น้องผ้าอยากได้ให้อีแม่ไปเก็บไว้เนาะถ้าเพิ่นไปใส่ไปวัด เพิ่นก็มักใส่ไปวัดอยู่แล้วแหละเพิ่นใส่ไปวัด แล้วก็ห้าเพิ่นแบบว่าเออเก็บไว้ยามนั้นยามนี้เนาะก็สิผมว่าสิซื้อไว้เพิ่นเป็นตรงนำนะครับ พี่น้องแบบใส่ใส่แบบบ่ต้องบ่ต้องแบบเป็นสิ่งสำเร็จนะครับหยิบซ้ำตรงหยิบตะตรงนะครับ ไปไปใส่ปลายเอาล่ะผมก็จังจังถาเบิ่งว่าเพิ่นมักผ้าบ่นะครับ เอาไปเป็นตัวอย่างเพิ่นก่อนถ้าเพิ่นมักจังสิมาซื้อให้อีกเนาะก็ขอบขอบใจแม่บางนะครับหลายๆเนาะแม่เพิ่นซื้อของให้บักหลายหนึ่งมาว่านน่ะซื้อขันใส่บาตรซื้อขันนะครับ พี่น้องขันขันใหม่ขันลาวเนาะแล้วก็ซื้อกระติบข้าวประดับนั่นเนาะให้อีกซื้อสุดให้หลานอีกนะครับก็ขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อครับ ที่ ไอ้ซื้อให้นะครับพาเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นก็เบิ่งของฝากเพิ่นก็อยากได้เนาะเพิ่นก็ซื้อให้เจ้าของนำซื้อให้ฝากต้อนผมนำนะครับก็ขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเนาะมื้อนี้นะครับ ตอนบ่ายนะครับก็สิกลับเมืองอุบลนะครับ เอาของฝากเทิงของพ่อของแม่ไปไว้เฮือนผมก่อนนะครับ เอาไปไว้ไทยก่อนแล้วก็เพราะว่าเพิ่นสิไปขึ้นเครื่องบินกลับอเมริกาอยู่ขึ้นสตาร์ทจากอุบลนะครับ เพราะว่าผมต้องกลับเข้ามาครับ เพิ่นใหม่นะครับ กลับไปต่อบัตรรถแล้วก็เอาของฝากไปไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาปากเซใหม่วันที่เช้าเสาร์วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ไปนอนเฮือนคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมายามมื้อเช้าแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ายามเช้าก็สิพาเพิ่นเลาะขึ้นไปเที่ยวขึ้นไปเวียงพุ่นล่ะครับ พี่น้องฮอดเวียงพุ่นล่ะ ไปยามพี่น้องอีพ่อเนาะอยู่เวียงนะครับ ไปยามพี่น้องพ่อปีซ่าอยู่เวียงนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่หลายๆเด้อครับ ที่อ่าซื้อของฝากให้นะครับกับผมก็บ่อยากปะเพิ่นเนาะอีพ่อเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะครับ เพิ่นเพิ่นขาเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดเพิ่นเป็นรอยนะพี่น้องเพิ่นเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองเนาะมันเป็นความดันล่ะที่นี่ดีบ่ล้มนะครับ มันบ่แตกเนาะเพราะว่าซอยไว้ทันนะครับ แต่เพิ่นก็เลยเป็นแบบลอยๆนะครับ ขาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นกายภาพภายในสามเดือนปลายได้พี่น้องนะเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสำหรับโลกนี่ก็ถือว่าดีแฮงแล้วนะพี่น้องนั่นแหละก็บ่อยากป๋าเพิ่นไว้นะครับ ก็เลยอ่ะไปนำเพิ่นนะครับ ก็เลยไปนำเพิ่นเพิ่นว่าเออ ไปนำพ่อแล้วดีล่ะเพิ่นว่าแบบเราถ้าสิไปแบบรถประจำทางรถโน่นนี่นั่นมันก็สิบ่ค่อยสะดวกเนาะเพิ่นก็เลยเออผมก็เลยไป take care เพิ่นดีกว่าล่ะครับ พี่น้องอีตนเพิ่นนะครับ มันเดินทางยากนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวสิไปซื้อของฝากนำพี่น้องซื้อของฝากเมือบ้านนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือหนังบ้านผมตอนนี้ฟีเวอร์แฮงผมเอาไปให้ซิมนะครับ สั่งมาหลายแฮงบ้านผมนี่มักหนังอ่าหนังควายนะครับ หนังควายของลาวเนาะมันนัวนะครับ ไปกินกับข้าวไปจี้กินนะครับซื้อได้จำกัดนะครับพี่น้องมันซื้อไปได้บ่หลายดอกก็สิซื้อไปฝากนะครับ แล้วก็สิไปหาย่างเลาะตลาดเช้านะครับ ก่อนอื่นไปเอาสินก้อนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดไปเอาสินก้อนนะครับ โอเคปะตลาดปากเซพี่น้องสิเข้าไปเอาสินก่อนนะครับ ข้างหน้าเป็นร้านขายทองเบิดเด้อพี่น้องยาวเลย ทั้งสองฝั่งไปเอาสินก่อนเป็นอันดับแรกไปซื้อของ ไปซื้อหนังก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าสินมันอยู่หม้องนี้เนาะเราสิไปซื้อหนังซื้อเบิ่งของอยู่ตลาดก่อนอิหยังพอซื้อเป็นของฝากเนาะ ซื้อเป็นของฝากหลานนะครับ
เราก็ไม่ต้องไปเจ้าหน้าที่ เราบอกผออยู่ไหมหัวหน้าอยู่ไหม
ย่างเข้ามาสุดก็สิไปทะลุตลาดเช้านะครับ ในนี้เขาเจ้ายังทันได้เปิดร้านเขาเจ้าเปิดสวยครับ พวกร้านขายส่งขนมข้าวต้มนะครับ ข้างใน นี่ครับ สิซื้อเส้นก๋วยจั๊บเมือฝากหลาน เอ้ย เส้น เส้น เส้นข้าวเปียกนะครับ ป๊าด คนหลายเนาะ สิเก้าโมงแล้วเด้อพี่น้อง แม่ยขายหนังมาบ่น้อ Sorry.
เป็นแบบง่าย โนไม่สมมาใช้มันโมนเอาง่ายบอกว่า
อ๋อ คน โลเท่าใด เอาถุงละ ถุงละโลห้าถุง แถมได้เด้อบ่บ่เอาพี่ เอาพี่
โลสี่สิบจ้า เหมือนกัน งานทุกอย่างพ่อเบาดีโอ้เอาช่างเพื่อน หา ผมไม่ใช่ส่งโลให้แล้ว
แถมให้แน่เด้อแม่ค่ะ มาซื้อดูป่านเนี่ย
มันเป็นราคาสูงเลย <laughs> เป็นได้เป็นราคา
เติมจากเส้นสองเส้นเนาะเติมให้ลูก
ขึ้นมาได้เพราะว่ากำไรที่สองสามพันกีบ
อืม
ปกตินางตัวนี้ราคาห้าสิบปลายอันนี้เท่าไหร่สี่สิบเป็นราคาสูงแล้วเป็นขายราคาถูกแล้ว แม่ยัง
อันนี้อิหยังแม่
อะไรดิ
นี่
มะแคน
อ๋อ บักแคนนี่บ่
เออ
ก็เห็นตัวจริงว่าบักแคนเป็นแนวนี่
มะแคนมันมันคล้ายคือกันกับมะพริกไทย
แกนมันคือในผักซี่เนาะ
เออแบบหอมๆเออคือในหอมหอมเลย
ในหอมปลอมนะ
หอมหอมแน่
น้ำตาล โดยโดย
มะแคน
อันบัก
เออเลือกตัวนั้น
บักข้อเอาไปบ้ายเข่า เส้นเฝอเนาะ
แต่ตัวเส้นนี้เด้อเออไปให้ดี
โดยโดยโดย โดย <laughs> เส้นนี้ก็เอา
เออเออ
อ่ะสองแสนสี่เนาะ
เจ้าเจ้า
หกโลพี่น้อง
สองแสนสี่
โลละสี่สิบ
เลย
เดี๋ยวฝากแม่เอาไว้ก่อนมันหนัก
ตัวใด เอาตัวใดก็ได้ นี่บ่ เออตัวนี้ก็ได้ค่ะ ขอบใจ
ซื้อเส้น อันนี้ส้มหยัง บ่มีส้มงัวบ่ ตลาดเช้าบรรยากาศก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง อู้ผักกระเดา ผักเม็กกระเดา กุ้ง อยากกินก้อยกุ้ง
มันบ่ฮอดฮอดสองกำก็ไอ้สองเนาะน้องเนาะ โลดเนาะ
ไปซื้อเส้นสดเนาะพี่น้องเส้นสดเส้นไอ้ ข้าวเปียกครับ ย่างเลาะซื่อๆเด้อเนี่ย สิซื้อสองอย่างเนี่ยเบิ่งทรง
เอายังเนี่ยนะ เอาเงาะเอาเท่าไรลูกซื้อซอยไปนี่กับเปียก แจกแซ่
เอา เอาถุงละโลสองถุง
เอาทับฟันไว้จะวาง เอาทาง
เส้นใหญ่กับเส้นน้อย
เส้นน้อยก็เส้นใหญ่ เอาเส้นเส้นน้อยเส้นใหญ่บ่ เอาแต่เส้นน้อยเนาะ
ถุงละโลสองถุง
นี่มาเมษาผมออกจะมาขนาดเนาะ มองใจได้ได้ได้ไปโลดไปโลด
แต่พี่น้องเหลือ เอาของมาไว้เนาะมันหนัก เหลือสิ้นนะครับเขาเปิดเพลงสิถ่ายได้บ่เนาะ จั่งเอาไปพื้อเบิ่งอยู่ห้องครับ ถ้าคันถ่ายบ่ได้ เขาเปิดเพลง ถ่ายได้อยู่ดอก กลับมาฮอดโรงแรมแล้วพี่น้องมาเช็คบิลออกโอ้ยมาเช็คไอ้บิลพุ่นวะมาเช็คเอาท์ออกนะ ของที่ตลาดที่เราซื้อมาก็มีไอ้ให้มาเช้านะครับเส้นข้าวเปียก ซื้อไปฝาก เรือนหลานเรือนป้าเนาะ นะครับเขาเจ้าไปต้มนะครับแล้วก็ปลากระเตาซื้อมาแต่อั่น ซื้อมาแต่อัตตปือพู้นล่ะครับปลากระเตาแล้วก็หนังครับ เอาเมือเนาะ เก็บ ขวดน้ำยังบ่ทันได้เก็บถิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ของฝากเนาะ ที่ โทษเด้อพี่น้องสายไฟบ่ทันได้เก็บ ซิ้นนะครับที่ไปตัดมา ที่ไปเอามาเช้าเนาะพี่น้องกับผ้าแพรเบี่ยง อันนี้ แม่บางเพิ่น <coughs> ตัดไปตอนนี้แม่นะครับ แล้วก็นี่พี่น้อง กระติบข้าว กระติบข้าว พ่อเลาซื้ออยู่ตาดเนียงมาว่านน่ะ อันนี้สองแสนเด้พี่น้องประมาณสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ขันใส่บาตรพี่น้อง แล้วก็ซื้อให้ บ่แน่ใจว่าเท่าใดนะครับ ขันใส่บาตร ซื้อข้าวจี่ อันละสิบห้า เมือฝาก คนอยู่บ้านเนาะ เนี่ยพี่น้องไปมาก็ได้ของฝาก ให้คนอยู่บ้านเนาะ สิเอาใส่ถุงแล้วเนาะนี่ เนี่ยครับพี่น้องสิ่งนี้ งามบ่พี่น้อง ผ้าแพรเบียงซื้อมาฝากอีแม่เนาะ ตัดเป็นพร้อมใส่เลย มาฝากเราให้เราใส่ไปวัดนะครับ แม่แม่บางเพิ่น สิให้ตัดไปฝากอีแม่นะครับ ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อขอบคุณแม่บางพ่อปรีชาหลายๆอันนี้ก็ของเพิ่นนะครับ แล้วก็เออชุดหลานอีก ชุดช้างครับพี่น้องชุดช้างเพิ่นซื้ออยู่ตาดเมือง ของน้องไอ เบอร์ L หกในเด้อพี่น้องรถเพิ่นทันได้เก็บเบิด อืมครับ เป็นส่ง ส่ง ของน้องไอ แล้วก็เป็นเสื้อ เสื้อช้างครับ นี่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องของฝาก แล้วก็อันนี้ขนมขนมสิได้เก็บลงนะ อันนี้ของแม่ของแม่บาง สิได้เก็บลงนะครับ เพราะว่า ผมสิปาให้เพิ่นอยู่โรงแรมน่ะ คืนหนึ่งเนาะมื้อเช้าผมจั่งสิมาใหม่ครับ พี่น้อง เนี่ยครับของฝากเนี่ย ในซ้ำนี่ล่ะ โอเค พี่น้องบ้านนี้ผมก็สิได้เดินทางเนาะเดินทางเมืองอุบลนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ซื้อของฝากเนาะในยังตลาดนะครับ แล้วก็เบิ่งของฝากเนาะว่ามีหยังแหน่นะครับ ซ้ำนี่กับปลาไปละเครื่องมือละพี่น้องสิเที่ยงละทีมพ่อกับแม่เราไว้ ร้านอาหารกาแฟสีสุขพุ่นเนาะเดี๋ยวสิกลับไปรับเรามาโรงแรมแล้วก็เอาเครื่องเรามาใส่รถแล้วก็เอาไปไว้เฮือนผมเนาะแล้วก็สิออกเดินทางไปอุบลนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ครับ พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องต่ออุบลคนบ้านแขมนำเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ครับบ่ข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย